อ่าสวัสดีครับผมนะศูนย์เจ็ดเสียน้องมาอยู่เกมเออวินส์เดส อย่างนึงครับ เออ มาเริ่มเล่นดีกว่าครับ เสียงเพลงก็ กระชากใจมากครับตัวละครชื่ออืมนะครับ เกมนี้มันอัปอัปเดตใหม่ให้น่าเล่นขึ้นนะครับ อะไรที่น่าเล่นมากเลยครับ มีอุปกรณ์ใหม่ๆให้ครับด้วยครับ โคตรหนุก บอกเลยโคตรหนุก อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับขออภัยครับ ไอ้ไอ้เฮีย โอ้ยตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับ ก็ มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับ คุณซอม <laughs> วันนี้เราจะไปบุกค่ายทหารกันนะครับไม่ไม่ ไม่เอาดีกว่าเราไปบุก ค่ายการไฟฟ้าดีกว่า การไฟฟ้าส่วนบุคคลนะครับ เห็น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  เห็นนะเว้ย เฮ้ยโดนตีนั่นไง ฮ่าแล้ว เห็นไหมก็ติดเชื้อไปด้วยเลยเนี่ย ไอ้เอ้ยซอมบี้เอ้ย โอ้ my god เอ เค สวัสดีครับ เอามาตัวต่อตัวสิพี่ มาสิครับแม่ ถ้าถ้าทางพี่พี่เขาอาจจะไม่ไม่อยาก พี วี พี กับผมก็ได้โอ้โห เอ เค เอ เค สี่เจ็ดซะด้วย มันมีแล้ว เก็บเก็บไปเถอะ อืม บูร้านพิซซ่านี่แหละบ้าน โอ้มันฟินจริงๆ ถ้าเกิดเกม ถ้าเกิดเกมนี้มีโคเคนหรือไม่กัญชาคงจะดีนะครับเนี่ย เออ ก็จะจะคิดว่าผมเป็นเด็กเมายานะครับ โอ้โหผมโอ้โหสุดยอด โอ้ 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 โอ้ยกูเก็บอะไรไปวะ ไม่ทันได้ดูสแน็ค เฮ้ยเก็บอะไรไปวะ ช่างหัวมันเถอะครับ ดูสิมีนมเราจะต้องกักเก็บน้ำเออใช่ ลืมไปเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นเย็นนะครับพี่ ใจเย็นสิครับพี่สามัคคีปรองดองกันไว้หน่อย โอ้พี่เป็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กเลยนะครับเนี่ย เออเร็วข้าต้องการยา นี่แหละบ้านของข้าเองมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ ข้าต้องการยาไอ้นี่ เอามันมาให้ข้า โอ้ฟิน โอ้ เดี๋ยวเราเอาไปลุยแล้วสินะ อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม เราต้องเอ้ยเดี๋ยวเออใช่ ต้องเอายาไปด้วยเผื่อ เผื่อโดนซอมบี้กัดหรือกรณีอะไรก็ได้ ต้องเอายาไปเผื่อ แต่นี่คืออาวุธโจมตีระยะประชิดของเราเนอะ นั่นก็คือขวาน ขวานคือสิ่งที่ดี โอ้อาอาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ช็อตกันนี่แหละ ปืนที่มันต้องใช้ที่สุดนะครับ เอาลูกกระสุนไปหมดเนี่ยแหละ มีอะไรเอาไปหมดนั่นแหละ เราน้ำอยู่ตรงนี้ได้ไง เราระเบิดไปด้วย เอส เอ็ม จี เหงาหงอย เดี๋ยวละอุ้ยตกใจอุ้ย ไอ้โง่เอ้ย โอ้ยซอมบี้มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ โง่โง่ เราจะไม่เราจะไม่ไปยุ่งกับฟาร์มครับเออใช่ก่อนอื่นผมจะต้องไปเที่ยวหาเพื่อนบ้านก่อนนะครับ เพื่อนบ้านที่เขาเออสัมพันธ์ไมตรีมากเลยครับ อืม เดี๋ยวเราจะรอตอนกลางคืนแล้วเราจะไปล่าท้าผีกันครับ จะมีผีไหม อืมก่อนอื่นเราจะต้องไปเออค่ายทหารก่อนนะครับ อืม งับ โอ้อร่อยไหมล่ะมึงโอ้นี่แหละ โอ้ก่อนระหว่างทางต้องลืมไม่ได้สิ่งนี้ พร้อมแล้วลุยได้ มีแมกกาซีนอยู่หกสิบอันนี้มีสองร้อยแปดสิบอันนี้มีห้าสิบหก โอ้ใช้ได้สิเนี่ย เออพร้อมหรือยังล่ะไอ้หนู พร้อมแล้วงับ ดีมากงั้นก็ไปลุยกัน งา เงือพ่อมึง อาจจะมีคำหยาบด้วยนะครับ ขออภัย พอดีมันเป็นเกมที่หัวร้อนนะครับ โอ้โห เสียงเกมนี่มันจะเร้าใจไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหตื้อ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  โอ้โห โอ้โหโหโหเสียงเกมไม่อยู่กับเสียงอันเดอร์เทล ไปกันเถอะงับ ไปพร้อมยังไอ้พวกกากเอ้ย พร้อมตายหรือยังไอ้พวกกาก อย่างน้อยไอ้นี่มันก็น่าจะมีของดีๆให้หน่อยนะอย่างเช่นไรเฟิลอ๋อใช่ คือมีแนวชาร์จกัน ปาระเบิดไปหาก่อนดีกว่า พี่ครับมีคนจะมาเที่ยวหาพี่ครับ เฮ้ยระเบิดใส่กูทำไม ไอ้เหี้ย โอ้ยมาเกิดที่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ฆ่าตาย จะใช่นะ ไม่นี่มันไม่ใช่ที่ที่ฆ่าตาย รู้สึกเหมือนอ๋อจำได้ละ ตรงนี้แล้วก็ต้องเดินไปตรงนี้หรือเปล่าวะ อันนี้ ไอ อืม มันเมืองใหม่หรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนยังไม่เคยมาเลยแถวนี้เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะมันที่ไหนวะ หรือว่าข้ายังไม่เคยสำรวจเลยวะ มันดินแดนใหม่ โอ้นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เออใช่ รู้สึกเหมือนไอ้ทางนั้นจะมีทางไปฟาร์มอยู่เสร็จแล้วก็กลับบ้านโอเคครับตัดสักครู่หนึ่งนะครับเพราะมันใช้เวลาเดินทางนาน นะครับบ๊ายบาย ตัดสิเฮ้ย อ้าวไอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย มาโอ้ยก็ต้องไปหาที่โอ้ยกูว่ากูน่าจะตายก่อนนะเนี่ย เออ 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 เออตัดแป๊บ อ่าครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงกับ เมืองแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ไปเมืองเราจะไปค่ายทหารเลยโดยที่ไม่เตรียมอาวุธไปเลยนะ โอ้โห ฉากฉากฉากเมื่อกี้มันเป็นไงวะ ฉากตอนเราตายแบบปุ๊บกระโดดลงมาแล้ว เออเมื่อกี้มันเป็นการแหลกที่สมจริงมากเลยอะ จริงมันแหลกจริงๆป่ะวะ เออ โอ้เร็วข้าต้องการยา ข้าก็ตายหรอก โอ้โห เร็ว ข้าต้องไม่ให้ถึงยี่สิบห้า โหโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ซอมบี้เอ้ยไอ้ซอมไอ้ยา นั่นไง โอ้ยมาเกิดที่นี่อีกแล้ว <laughs> กูเกลียดมึงเกมนี้เกมห่วยเอ้ย เออใช่เราต้องกลับไปตรงนั้นก่อนเพื่อไปเอาของไม่งั้นของมันจะหายหมด หายหมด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  มัน ตอนนี้กำลังเข้าใกล้กับค่ายทหารแล้วนะครับ โปรดจงรัดเข็มขัดและเตรียมตัวให้ดีก่อนอื่นเราต้องผ่านผ่านหมู่บ้านนี้ไปก่อนโดยที่ไม่มีใครมาตามอ่ะ รู้สึกเหมือนจะมีซอมบี้ตัวสีดำๆเดินตามหลังผมมาอยู่นะครับ นั่นไงครับผมเป็นเด็กตาดีนะครับ เร็วๆไอ้น้ำก็จะถึงละ เตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมกายให้พร้อม อกผายไหลพึ่งโอ้จำไม่ได้แล้วอะไรนะ โอ้ โอ้ ขอบคุณนะครับที่ส่งคนมาเออ มาต้อนรับผมถึงขนาดนี้ นั่นไงที่ที่กูตาย โอ้ แม่ง ลอยตายบนอากาศ ตื้อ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  ตื้อตื้อ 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 ทำไมเสียงนี่มันแปลกๆวะ เอานะครับโอ้ มันคืออะไรกันเนี่ย เออ เออ อืม ข้าต้องใช้ปืน พร้อมยังไอ้หนู พร้อมต้องครับ เก็บให้หมด เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เก้าโมงโอ้ย ตกใจหมดเลยครับพี่ พี่ โอ้โห ไอ้หล่อเสด็จเกิดมาหล่อเอ้ยไอ้หล่อเสด็จเอ้ย เอส เอ็ม จี น้อยพี่ก็ drop เอส เอ็ม จี ให้ผมก็ดีใจ ที่พี่ drop เอส เอ็ม จี ให้ เออถึงแม้ผมจะไม่ต้องการอะ ไป ไป อยู่ได้ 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 โอ้ตกใจหมดเลยครับพี่ ผม ตกใจหมดเล มากครับ ผมตกใจ ตกใจตกใจเหลือเกินตกใจเหลือเกินตกใจเหลือเกิน ตกใจเหลือเกิน พี่ผมเห็นนะ ทำไรอ่ะ แอบซุ่มๆอยู่แบบนี้ไม่ดีนะครับ ก็คนมันเห็นนะจะให้ทำยังไงได้ครับ มันก็ต้องยิงทิ้งอย่างเดียวสิครับ แบบนี้นี่เอง แล้วก็ไปเอา สิบซีซี จากข้างบนนั้นแล้วก็ไปไหนวะจะไม่ได้แล้ววะ เออใช่ห้าสิบสี่ เอ แอล นี่เราต้องไปอ๋อใช่เราต้องไปการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โอ้ เราจะเดินทางอย่างทหารนะครับ อืม ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเปล่าวะ อืม อืม เรามาเที่ยวหาเพื่อนบ้านดีกว่านะครับ ว่าไงครับคุณเพื่อนบ้าน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ อ่า โอ้ยมันลากของในต้น เมื่อกี้ท่านท่านผู้ชมอาจจะเห็นแล้วนะครับ ตื่นตื่นเพื่อนบ้านของเราไหมครับ เย้ตบมือหน่อยตบมือตบมือตบมือหน่อยครับเพื่อนบ้านเราเอง ก็คือใครก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าโอ้ บาเลตผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่ดีมากเลยครับโอ้บาเลตจ้า โอ้แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยโอ้โอ้บาเลตโอ้บาเลตบาเลตบาเลตโอ้บาเลต โอ้ บาเลต โอ้บาเลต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 โอ้บาเลตบาเลตโอ้มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ อ่าครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ใช่ครับ ก็เตะไอ้ตรงนั้นอ๋อใช่หรือว่าเราจะไปคุกกลางทะเลก่อนดี อืม โอ้ ไงครับพี่ ตามผมไม่ทันหรอก Energy Drink โอ้ โห ไวบาร์แฟตครับ โอ้ไหนว่าคุกกลางทะเล คิดว่าแน่เหรอมีของดีอยู่ไม่ใช่เหรอเราอ่ะ อ่าเห็นนะมีของดีเต็มเลยอ่ะเคยมาเที่ยวอยู่แล้วก็ตายอยู่ตรงนี้อ่ะ อืม งานนี้จะไม่พลาดครับ หัวหน้า ผมคือ sniper ที่ดี โอ้ เอามาแล้วกัน เปล่าจริงไหม โอ้ทดแทนทดแทนเก่าแล้วกันนะ มันคือ sniper ที่ดีครับ sniper เออใช่ลืมบอกไปนะครับไอ้ซอมบี้พวกนี้มันว่ายน้ำไม่เป็นครับแต่มันเดินบนน้ำได้ครับ เรื่องเหลือเชื่อครับ ทั้งๆที่มันว่ายน้ำไม่เป็นแต่มันสามารถวิ่งบนน้ำได้ครับท่านผู้ชม ดูสิมีเขียนกี่ตัว เน่ปะ เน่ปะ เน่ปะวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ ด้วยเมื่อกี้มีซอมบี้เอ็มมาตุ๋ย อุ้ยตกใจนี่นะครับมันเดินบนน้ำไม่ได้ครับแต่มันวิ่งบนน้ำได้ อ้า ยัง ดูซิมีของ drop ให้หรือเปล่า ไม่มีเลยโอ้ซอมบี้พวกนี้มันใจร้ายจริงๆเลย พร้อมจะเข้าไปลุยหรือยังเหรอครับ เตรียมใจไม่พร้อมเลยเนี่ย เอา shotgun ออกมาก่อนเลย มาดิพวกซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้มันมากันแค่สองตัว นี่มันมากันแค่สอง โอ้ ของก็ดีจริงนะเนี่ย โอ้มันจะของดีให้ทั้งนั้นเลย โอ้ดีจริงๆเลย โอ้ ตอนตอนนั้นก็ตอนนั้นเห็นมันมีอยู่ห้าหกตัวด้วยวะทำไมตอนนี้มันลดลงลงเหลืออยู่สองตัววะ ตอนนั้นมันเห็นมากันทั้งกองทัพเลยนะเนี่ย เออสงสัย โอ้โห โคตร โคตรจะขี้โกงเลย โอ้โหตก ตกใจมากเลยครับพี่ ผมเป็น sniper ที่ดี ควรจะระมัดระวังเอาไว้ ปุ้ม มีอะไรเปล่าพี่ ปุ้ม ปุ้ม ตัวสุดท้ายก็ ปุ้ม เรียบร้อย sniper มันก็ดีอย่างนี้เลยเนอะ เออใช่ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ ไม่ค่อยลง intro แล้วนะครับพอดีขี้เกียจใส่ ขี้เกียจทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ อืม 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 มันใช่อย่างที่ข้าเห็นหรือเปล่า นั่นมันรถตำรวจ ถึงแม้จะเอาเข้าไปในบ้านมันก็ไม่ work อยู่ดี แต่ว่าก็ขับขับเล่นไปแล้วกัน มีรถตำรวจฆ่าทิ้งไว้ให้พวกซอมบี้มันกินเล่นด้วยโอ้ย ไม่ work ไม่ work ทำลายทิ้งแป๊บทำลายหลักฐานก่อน ตูม ก่อนอื่นต้องทำลายหลักฐานก่อนนะครับ หายไปไหนอะ หาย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 ไปไหนแล้ววะ โอ้ อืม โอ้แค่นี้หายไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องให้ใช้เครื่องมือทุ่นแรงก็ได้นะหว่า โอ้ ถึงแม้ใช้ไปมันก็เปลืองระเบิดเปล่าๆ ข้า ยอดนักไรเฟิล ก็คือนักไรเฟิลระดับโลก ผมคือนักไรเฟิลระดับโลกครับ เอาไอ้ไอ้เอ้ย กูกำลังจะโชว์ฝีมือเป็นนักไรเฟิลสักหน่อย ไม่เล่นเนาะไรฟงไรเฟิลอะไรวะ อืมช็อตกง shotgun นี่ได้ดีที่สุด shotgun เอาไอ้นี่มึงตาย ตายแม่งดันชิบหายเลย part แรกก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่าเท่านี้นะครับ